ตอนนี้สิเฮ็ดข้าวหลามจ้ะพี่น้อง ใส่น้ำกะทิ ยายกำลังสิเซอะข้าว เซอะข้าวก็คือล้างข้าวให้มันสะอาดจากข้าวที่เฮามาไว้
เออ กินบูด
ล้างข้าวให้มันสะอาด เพื่อที่สิเฮ็ดข้าวหลามจ้า ฝ่ายทางนี้ก็เตรียมน้ำกะทิราด ใส่เกลือลงไปแล้วก็ใส่น้ำตาล ต้องการหวานหน่อยหวานหลายก็ใส่เข้าไป
ข้างในหวานนี่ดิ
บ่เคยทำ
ครั้งแรก ครั้งแรกที่นางนุ่นเฮ็ดข้าวหลาม สิออกมาเป็นจั่งใดก็ถ้ามากินนำกัน แซ่บบ่แซ่บก็ต้องกินละมื้อนี้
ยาใส่หลายบ่
ที่บ่ดอก
ใส่หลายเด้อ ใส่หลาย
แนวที่หอมๆ มาอันนี้
มันจะเข้าหลายพอดีเลย
แต่ทางเรายังไม่รู้ว่าจะเป็นจะชัวกวาดเข้าไป
จัดหวาน จัดหวาน เราใส่น้ำตาลไป 1 กิโล
เอาไฟไม่ได้ไปดังให้เดียว
ถั่วต้มจ้า เดี๋ยวเฮาเอาลงไปในนี่เลย เดี๋ยวมาดูกันว่ามันสิออกมารสชาติเป็นจั่งใด เฮ็ดข้าวหลามอยู่อุตรดิตถ์จ้า
มาบ้านบ่เคยเฮ็ดนะ
บ่ค่ะ บ่เคยเฮ็ดจักเทื่อ นี่แหละครั้งแรกในชีวิต
ก็ซื้อกินเนี่ย
ซื้อกินอย่างเดียวเลย นี่เป็นครั้งแรก
ข้าวหลามเหรอ เข้าใส่บั้ง เข้าใส่บั้ง คือว่าจะได้
ข้าวหลาม ข้าวหลาม ใส่ ปอกข้าวหลามจ้า ทำข้าวหลาม กระบอกยาวๆ กระบอกเป็นว่าเลย ดู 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 ดูกระบอกข้าวหลาม ดูอันนี้พี่น้อง กระบอกข้าวหลาม ครึ่งเมตร กระบอกข้าวหลามยาวครึ่งเมตร กระบอกละกระบอกหนึ่งกินหาคนน่ะเนาะ ประมาณนั้นแหละ <laughs> ยาวมากๆ น้ำกะทิพร้อมหยอด
แซ่บแล้วเหรอแซ่บแล้วเหรอ
แซ่บไปยายมาซิมเบิ่งยาย
เออซิมเขา
ซิมข้าวซิมข้าว
ใส่ให้มันเต็มเลยป่ะ
เต็มเลยบื้อแม่น้ำนะ
ไป
ปีละครั้งบางปีก็ไม่ได้ทำเลยนะคะ
<laughs>
ก็เคยมาเจอกันอยู่บ่
เฮ็ดทำแหน่หัดทำแหน่
โอ้ยหาอย่างน้องนุ่งเฮ็ดให้กินอยู่
ข้าวหลามข้าวเหนียวไหม
เขาคือจังมันบ่ทำ
มันมีผู้ฝึกตัวละ
เรียนแบบ
ผู้สอน
โอ้เฮ็ดกินให้กินก็ไม่เฮ็ดเนี่ย มีน้องเฮ็ดให้กินอยู่เนาะเฮ้ย เฮ็ดบ่ไหวแล้วก็บ่ต้องกินบ่ติมันนะ
เผาข้าวหลามแล้วจ้า เผาแล้วเผาแล้วเดี๋ยวก็ได้กินแล้ว
เดี๋ยวก็ได้กินแล้ว
นับพี่น้องนับผู้ใดอยากนับจ้า จักกระบอก
ไปห้างขอนแก่น
ตอนนี้เราเผาข้าวหลามอยู่ที่อุตรดิตถ์จ้า
เขาจะเอา บังสดไปห้อมเขาจะไป กินกันย่ามอันนั้นเข้าดาวไหม อยู่ไหนเหรอเดี๋ยวจะเอาใบตองอุดไปห้อม
เอาไปเฮ็ดอยู่ขอนแก่นน่ะ
งาน
ปาด
ไว้เข้าดาวห้อมเนี่ย
เดี๋ยวรอกินพี่น้องรอกิน รอกินข้าวหลาม ประมาณชั่วโมงบ่
พูดแหละ
ข้าวหลามน่ะเนาะใช้เวลาประมาณชั่วโมงพุ่นเด้
ต้องใจเย็นต้องใจเย็นมันใจห้อนบ่ได้ดอกมันกินบ่แซ่บ มันสิไหม้
เดี๋ยวมาเบิ่งกันอีกเทื่อจ้า พาแล้วจ้าข้าวหลามเฮาสุกแล้ว
โอ้ยไหม้เลย
ไหม่บ่
<coughs> ผมว่าแล้วผม
นั่งเฝ้าแนวใด
บ่แม่นดอกเอาออกแล้วมันสุกแล้วสุกเบิดแล้วบัดนี้
เทิงเอาทิมติ ข้าวหลามข้าวหลามข้าวหลามสุกแล้วจ้า ข้าวหลามอร่อยอร่อย ข้าวหลามข้าวไหม้
เฮ็ดเองกินเอง <laughs>
ทำเองกินเองนักเลงพอ ข้าวหลามข้าวใหม่ พาแล้วจ้าข้าวหลามพาแล้วพาแล้ว
<laughs> จะกินได้บ่ติ
สิกินได้บ่มาจ้ามาลุ้นนำกัน ข้าวหลามใหม่ๆ นี่สดๆจากเตาจ้า มีแต่บังบักยาวๆ
อัน โอ้ยบางไงกว่านี้ ผมบ่ได้มาซื่อๆมันเปลืองเขา
หาลังบังก็เกือบเมตรแล้วจ้าพี่น้องเบิ่งพุ่นน่ะบังข้าวหลาม อีพ่ออีแม่บังข้าวหลามอุตรดิตถ์ บังข้าวหลามอุตรดิตถ์
นี่แหละของแท้นี่แหละ เพราะว่าอยู่ในตลาดผมบ่ค่อยกินดอก
เบิ่งความยาวพุ่นน่ะ เฮ็ดเองเด้อจ้าเฮ็ดเอง พี่น้องฮ้อนๆเลยจ้าฮ้อนๆเลยตอนนี้ข่อยเอาขาหนีบไว้ฮ้อนละจ้าบอกตรงๆได้ว่าฮ้อน หวานมันจ้าพี่น้องหวานมันหวานมันเบิ่งหน้าตา ข้าวหลามจ้าข้าวหลาม
ปรุงเองปรุงเองเฮ็ดเองกินเอง
เฮ็ดเองกินเองแล้วพี่น้องเอ้ย
ถ้าเดือนห้ามา
มาจ้ามาจ้าแซ่บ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 
ประมาณเดือนสี่เดือนห้ามามันสิพุ่งพรวดออกข้างหน้าเลยเด้
แซ่บแล้วแซ่บแล้วข้าวหลามข้าวหลามไม่ฮ้อนๆเลยจ้า แต่บอกได้คำเดียวเลยว่าฮ้อนจ้าพี่น้องฮ้อนฮ้อนเนี่ยถืออยู่นี่ฮ้อนว่างหันหนีบ หนีบต้องเปลี่ยนมาถือจ้าฮ้อนฮ้อนหลาย อายออกทวนๆเนาะ ซิมจ้าซิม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 ให้เบิ่งอีกเทียนึง โอ้มันฮ้อนอยู่เด้พี่น้องมันฮ้อนอยู่ เสียดายบักทั่วล้นจ้ะ ใส่บักทั่วเวีย จับก็บ่ได้มันฮ้อน บักทั่วล้น ฮ้อนหลายฮ้อนหลาย หยิบได้เทียน้อยพี่น้อง
โอ้ไป
หวานแซ่บแล้วมื้อนี้แซ่บแล้ว
เนี่ยนะแม่
ครับ
โอ้ อย่างนี้
จบแล้วจ้าสำหรับคลิปนี้เอาไว้ส่ำนี้ละจ้าพ้อกันใหม่ในคลิปหน้าสวัสดีค่ะข้าวหลามบัง เป็นเม็ดอะจ้า มีแต่บังใหญ่ๆยาวๆ